สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาทำใน วันนี้ปอก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาพับกลีบรังแตนนะคะ ลักษณะประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็น ใบวันนี้ปอจะทำใบตองสดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือกลีบรังแตนนั่นเองนะคะ ส่วน ขนาดนะคะที่ตัด ใบตอง ขั้นแรกเราได้ใบตองมาแล้วเราก็ฉีกนะคะ แล้วเราก็ตัดนะคะ ขนาดประมาณหก หกคูณห้านะคะ หกคูณห้านะคะ เซนติเมตร ขนาดหกคูณห้าเซนติเมตรนะคะ พอเราวัดเรียบร้อยเราก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เราทำใบตองสดนะคะ ไม่ใช่ผ้า เราจะทำพานหมากและพานพลูนะคะ โอเค เริ่มแรกนะคะ เพื่อนๆก็ อันนี้หน้าเขียวเนาะ อันนี้หน้า หน้าที่มันเป็นซีดๆนะคะ ด้านหลัง เราก็พับด้านหลังนะ ลงมาประมาณเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ บางคนอาจจะใช้พับครึ่งแล้วก็บีบลงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วนะคะ ไม่แน่ใจเห็นไหม นิ้วนะคะ จับอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาเล็บ เล็บด้านซ้ายมือนะคะ จิกไว้ แล้วก็พับลง นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ลักษณะ ลักษณะเขาจะออกมาแบบนี้นะคะ ลักษณะเขา ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้นิ้วกดไว้ เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ ดันตรงสันขึ้นมานะคะ แล้วก็ ใช้เล็บจิก แล้วก็ใช้นิ้วโป้ง กดลงนะคะ เพื่อให้มันขึ้นเป็นตัว ตัวดอกจอกนะคะ ตัวนี้ ไม่แน่ใจ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใช้นิ้วโป้ง แล้วก็ดัน
ดันอย่างนี้นะคะแล้วก็กดไว้แล้วทีนี้ก็เราก็มาหักมุมตรงนี้นะคะเพื่อที่จะพับ เก็บนั่นเองค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็
แม็ก แม็ก เก็บ เห็นไหมคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ไม่แน่ใจกล้องโฟกัสให้ไหม ประมาณนี้นะคะ อ่ะ โอเค เรามาเริ่มกันใหม่นะคะ ใบตองขนาดหกคูณห้านะคะ ห้าคูณหกนะคะ ประมาณนี้ พับลงมาเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ บางคนอาจจะพับครึ่งเพื่อหาจุดกึ่งกลาง บางคนไม่ บางคนก็ใช้กะเอานะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งจิกไว้ แล้วก็พับลงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วทำลักษณะเวลาเรา <coughs> เวลาเราบีบแล้วอ่ะ มันจะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งกดไว้ แล้วก็ใช้ นิ้วโป้งนะคะ ดัน ดันมันขึ้นมานะ ดันกระพุ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เล็บกดนิดนึง เพื่อที่จะสร้างแนวมันนะคะ แล้วก็พับเข้ามา ประมาณนี้ แล้วก็ใช้แม็กนะคะ เราทำไปเรื่อยๆนะ ทำเผื่อไปเลยก็ได้นะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเรามานั่งพับอีกนะคะ ส่วนแผงคอมาก็มีวิธีการทำอยู่นะคะ ว่าพับประมาณไหน ก็เพื่อนๆลองไปดูในคลิปย้อนหลังดูนะคะ ที่ทำจากผ้าเราก็มาสามารถ adapt ใช้กับใบตองได้นะคะ เราก็มาสามารถใช้กับใบตองได้นั่นเองนะ โอเค กด เอาเล็บจิกนิดหน่อยเพื่อนำทางนะคะ อันนี้ต้องกล่าวขออภัยด้วยนะคะ ในกรณีที่ เพราะว่า ปอก็ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ แค่มาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำเฉยๆนะคะ อาจจะถูกหลักหรือไม่ถูกหลัก อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ แค่มาแชร์ในส่วนของที่ปอทำณปัจจุบันนั่นเองนะคะ ว่าปอทำประมาณนี้ แล้วก็เราก็ดันกระพุ้งขึ้นมานะคะ ก็แม็กอีก โอเค เดี๋ยวทำอีกชิ้นหนึ่งให้ดูนะคะ ห้าคูณหกนะคะ ประมาณห้าคูณหก ห้าคูณหกนะคะ พับเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ ของใบตอง กะจุดกึ่งกลางหรือเพื่อนๆอาจจะใช้วิธีพับครึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะใช้กะซ้ายขวาดูนะคะว่ากึ่งกลาง ใช้เล็บนิ้วโป้งนะคะ จิกเอาไว้ อันนี้ว่ากึ่งกลางนะคะ เสร็จแล้วพับ เอานิ้วสอดแล้วพับลงมานะคะ ฝั่งนี้เอานิ้วโป้ง แต่ถ้าเกิดบางคนไม่ถนัด ก็ใช้วิธีกลับหัวนะคะ แล้วก็พับลงเหมือนข้างนู้นก็ได้นะคะ แนวพับมันจะลงมาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ใช้นิ้วโป้งกดไว้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกด แล้วก็ดัน นี่ก็เหมือนกันนะ ใช้นิ้วโป้งกด กด แล้วก็ใช้ ดัน ดันขึ้นมา มันจะเป็นรูปสามสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม ตรงเนี้ย มุมเนี้ยจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับ แล้วเราก็พับเก็บด้านข้างนะ วิธีพับก็พับด้านข้างนะคะ พยายามให้มันเป็นเส้นตรงนะคะ เส้นตรงแบบนี้นะ อ่ะ นี่นะคะ ให้มันเป็นเส้นตรงด้านข้าง แล้วเสร็จแล้วเราก็แม็ก อีกหนึ่ง อีกหนึ่งชิ้นนะ <coughs> ทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ขนาดเหมือนกันนะคะ ขนาดห้าคูณหกนะคะเสร็จแล้วเราก็พับเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับครึ่ง พับครึ่งหรือใช้เล็บกะก็ได้นะคะว่าอันนี้คือตรงกลาง เสร็จแล้วเราใช้นิ้วโป้งนะคะ จับแล้วดึงลงมา มันก็จะดึงตรงลงมาอย่างนี้นะคะ ด้านนี้เราก็ใช้นิ้วโป้งกด แล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งตรงนี้จับตรงกลางแล้วก็บีบลงก็ได้นะคะ หรือจะพลิกหัวแล้วก็ดึงลงก็ได้แล้วแต่ความถนัด เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งดันตรงนี้นะคะ แล้วก็ดัน ดันดอกจอกขึ้นมา เอ้ย ดันนมนะคะ แล้วเราก็แม็ก อีกรอบนึงนะคะ รอบสุดท้ายแล้วเนาะ ก่อนที่จะปิดคลิปแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันนี้เราก็เหมือนเดิมนะคะ พับครึ่ง หาจุดกึ่งกลาง เสร็จแล้วพับ ลงมา เสร็จแล้วก็ดันลงมานะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วโป้งดันนะคะ แล้วก็ดัน วางนะคะ แล้วก็ดัน โอเค เสร็จแล้วเราก็แม็กนะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือวิธีการพับกลีบกระพุ้งนะคะ อ่ะ เขาบางทีเขาก็เรียกกลีบกระแต เอ้ย รังแตนเนาะ แต่ปอไม่แน่ใจว่ากลีบอะไร แต่ปอปอพับอย่างเงี้ย เวลาทำพานขันหมากพาน พานหมากพลูนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมชมชมคลิปหน้านะคะ จะเป็นการขึ้นประกอบกระทงนั่นเองนะคะ เจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โฟมที่เพื่อนๆจะเอาอย่างที่บอกนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนใช้โฟมแบบไหน เออใช้พานประมาณไหนเนี่ย เพื่อนๆใช้ปาก ปาก เขาเรียกว่าปาก ปากพานนะคะ วงกลมกับโฟม แล้วก็ตัดโฟมออกมานะคะ อันนี้เราติดแผงคอมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ โอ้ขอโทษขออภัยค่ะ เราก็ ทำการ ยึดแผงคอมานะคะ ด้วยตะปูเข็มนั่นเองค่ะ พอดีมือพอดีแอร์ ตะปูเข็มหมดนะคะ ปอก็เลยใช้เข็มมุดแทนนะ แล้วก็ ไปได้ตะปูเข็ม ไปซื้อตะปูเข็มมานะ ก็เลยเอาเข็มกัดออก ใช้ตะปูเข็มแทนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นใบตองสดเราไม่สามารถใช้ปืนกาวเหมือนกับผ้าได้นะคะ ดังนั้นเราต้องใช้ตะปูเข็มในการยึดนั่นเองนะคะ โอเค โอเค เสร็จแล้วเราก็ใช้ตะปูเข็มนะ โอเค อันนี้ก็คือ เราก็ติดแผงคอมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการติด ใบตองนะคะ แล้วก็วางกลีบนะคะ ตรงโค้งมาโค้งของอ่าแผงคอมาเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตะปูเข็ม ปักลงไปนะ แม็กไม่อยู่นะคะ ดังนั้นเราต้องใช้ตะปูเข็ม จากการทดลอง อ่ะ สักครู่ โอเค ลืมดูว่ามันไม่อยู่ในกล่อง แล้วก็ค่อยๆกะนะ แล้วก็ไล่ติดไปเรื่อยๆนะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราติดกลีบครบแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองมาวางใส่กับพานดูนะคะ ว่าเห็นพวกเนื้อโฟมหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาแกะสลักหมากนะคะ แกะสลักหมาก แล้วก็ม้วนใบพลูนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะคือเป็นพานสองพานนะคะ ที่ปอทำตั้งใจจะทำนะคะ ก็คือเป็นพาน อ่า ม้วนสำหรับขึ้นหมากพลูนะคะ แล้วก็มานสำพานสำหรับวางหมากนั่นเองนะคะ คลิปต่อไปก็จะเป็นการแกะสลักแล้วก็การม้วนใบ ใบหมากไอใบพลูนะคะ เพื่อขึ้นพานนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องปอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวปอจะนำทริคดีๆ แล้วก็สาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า